สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ พบกันยามเย็นในสวนค่ะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาให้รับชมกันนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ ก็ติดตามรับชมจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลย สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ สนใจพันธุ์ไหนจดชื่อจดสายพันธุ์แล้วก็โทรหาหนูได้นะคะมีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆรอรับของอยู่ที่หน้าบ้านได้เลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราพาไปชมกันเลยค่ะ อ่ามาดูต้นแรกต้นเปิดคลิปก่อนนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ของปีกหงส์นะคะ นี่ค่ะ เวลาโตขึ้นสวยมากนะคะ นี่วันนั้นพามาชมใบนี้ยังไม่กลางนะคะ หลอดใหม่กำลังมาอีกแล้วค่ะสำหรับปีกหงส์นะคะ ต้นแม่เขาสังเกตดูเขาจะกัดแดงแล้วก็นี่ค่ะ พื้นสวยผิวมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีต้นลูกแบ่งนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ เวลาโตกัดเต็มที่จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ปีกหงส์ค่ะ นี่นะคะ นี่ข้างๆปีกหงส์ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ สีเข้มๆเลยนี่ค่ะอันนี้ปีกหงส์ตอนเด็กนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เขาเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับปีกหงส์ค่ะ นี่จะเป็นไม้เหลืองนะคะ เหลืองอันนี้จะเป็นเขียวด่างเหลืองแล้วก็จะมีจุดด้วยนะคะ จุดแดงจุดขาวบนพื้นใบ อันนี้คือพรพุทธะนะคะ พรพุทธะให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไซส์นี้สวยมาก อันนี้จังหวัดสงขลานะคะ ตับจังหวัดใบกลมต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นไม้กัดสีด้วยค่ะ เวลาโตขึ้นพื้นจะกัดออกชมพูชมพูนะคะ อันนี้เป็นเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ สีเขาจะเป็นโทนเหลืองนะคะ มีจุดๆปะปายนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกัดสีซะมากกว่านะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ สีสวยมากนะคะ ไม้ชนิดนี้ อันนี้มณีล้อมเพชรด่างนะคะ เป็นตัวแผงนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ แผงแล้วก็ด่างด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างออกชมพูขาวนะคะ นี่เป็นชายชนต้นคู่นะคะ นี่ใครสนใจนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ได้สองต้นในกระถางนะคะ นี่อันนี้ อ่าพอหลวงพ่อเหลือนะคะ เข้มมากนะคะ ไม้อันนี้ทนค่ะ อยู่นอกตู้จะดีมากนะคะสำหรับพอหลวงพ่อเหลือ แวะพามาชมนะคะ เดี๋ยวถ้ามีต้นลูกแบ่งก็จะมาอัปเดตให้เลยนะคะ เพราะว่าต้องรอทำจำนวนสักนิดนึงก่อนนะคะ อันนี้เป็นไม้ของที่สวนเองนะคะ ยื่นจดชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจังหวัดสงขลานะคะ ที่นี่วันนี้มีต้นลูกมาให้ชมด้วย มีมาแบ่งด้วยนะคะ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ สังเกตได้ว่าใบจะกลมนะคะ แล้วก็สีนะคะ กัดออกชมพูนะคะ พื้นใบตอนเด็กจะออกมืดๆหน่อย เดี๋ยวพาไปชมสี่นิ้วนะคะอันนี้เป็นเพชรไพรินนะคะ เพชรไพริน ให้ไปอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะ จะเป็นโทนออกหวานๆชมพูชมพูนะคะ เพชรไพรินค่ะ อันนี้จะเป็นทองประกายแสดนะคะ กัดสีออกแสดๆส้มๆนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ทองประกายแสดค่ะ นี่จะเป็นม่วงนะคะ ม่วงมงคล ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมงคลสีสวยมากๆเลยนะคะ เป็นไม้โทนม่วงค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสายพระเนตรนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนเด็กเนี่ยค่ะเขาเขียวมาเลยนะคะไซส์นี้เป็นไซส์สี่นิ้วนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทสายพระเนตรค่ะ อันนี้แสนคำเมืองนะคะ แสนคำเมืองต้นละแปดสิบบาทนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ เป็นไม้โทนเข้มนะคะ แสนคำเมือง อันนี้แสงทองคำนะคะ อันนี้จะเป็นแบบด่างมานะคะ แต่ด่างไม่เยอะนะคะ ใครสนใจแสงทองคำอันนี้ขออยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะเนี่ยค่ะเขาเริ่มด่างเหลืองมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้จังหวัดสงขลานะคะ ตับจังหวัดใบกลมต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นไม้กัดสีด้วยค่ะ เวลาโตขึ้นพื้นจะกัดออกชมพูชมพูนะคะ นี่ใครชอบไม้โทนสีสันสดใสนะคะ เป็นชมพูอมม่วงนะคะ เป็นหนูให้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วกันเขาไม่มีชื่อนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ สีสวยมาก อ่า นี่เขียวด่างเหลืองนะคะ ชื่อว่าเนตรนาลีค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะ เนตรนาลี นี่นะคะ สวยมาก ปีกินนารีนะคะ อันนี้ต้นละหกสิบนะคะ เป็นไม้โทนแดงตระกูลใบยาวนะคะ อันนี้ปีกินนารีค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรคุ้มนะคะ บอนเก่าค่ะ จะเป็นรูปทรงใบเป็นใบไทยนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาท มีชื่อว่าเพชรคุ้มค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์เป็นไม้ทรงสวยมากนะคะ เราจะเห็นในสนามประกวดทุกสนามเลยนะคะ แทบทุกสนามเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมนะคะ ที่หนูมีมาแบ่งวันนี้ จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบให้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ ฟอร์มสวยเลยนี่ค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ ปลายสวยๆ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เขาสมิงนะคะ อันนี้ก็กัดสีมาแล้วนะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ เขาสมิงสีจะออกประมาณส้มๆผสมแสดหน่อยนะคะเนี่ย นี่นะคะ สีนี้เลยแล้วเขากัดสีเร็วนะคะ เขาสมิงเป็นไม้เก่าค่ะ ให้ไปเจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นพระยาจักรีนะคะ ถัดไปก็จะเป็นลูกไม้ของหนูนะคะ ม่วงอมชมพู นี่ขุมทองนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขุมทองค่ะ เม็ดแดงจะใหญ่เลยนะคะ อันนี้สุดอลังการค่ะ เวลาโตใบใหญ่นะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สีสวยแล้วก็ใบหนานะคะ สุดอลังการยิ่งโตยิ่งใบสวยค่ะ หยาดฝนนะคะอันนี้เป็นไม้เก่าใบยาวนะคะ บางท่านก็จะเรียกว่าหยาดฝนโบราณนะคะ อันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ หยาดฝน นี่ใบเริ่มยาวมาเรื่อยๆแล้วนะคะ กัดจุดแดงด้วยนะคะ อันนี้เทพอัศรานะคะ ไม้ด่างมีป้ายสวยๆมาด้วยนะคะ อันนี้ป้ายครึ่งเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ เทพอัศราต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ด่างสวย อันนี้ไก่สวรรค์นะคะ ไก่สวรรค์เป็นตับไก่นะคะ ไม้ชนิดนี้พื้นจะเขียวเข้มแล้วก็กัดแดงนะคะ ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้เลี้ยงนอกตู้ดีค่ะ เพราะว่าใบเขาแข็งกานเขาแข็งนะคะ ชอบอยู่นอกตู้ค่ะ ไก่สวรรค์ อันนี้จะเป็นไม้ทนเข้มนะคะ ตับเดียวกับพญาขอมนะคะ หรือขอมดำ อันนี้มีชื่อว่าพลอยชมพูนะคะพลอยชมพู นี่แล้วก็จะมีเม็ดกระจายทั่วด้วยนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะพลอยชมพู นี่สีเลิกงามนะคะ ต้นนี้ก็ด่างมาแล้วนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีเลิกงามนี่เขาเป็นไม้ด่างมาแต่เด็ก แล้วก็พอโตขึ้นจะกัดแดงอีกนะคะ อันนี้เป็นแพ็คคู่มงคลทรัพย์นะคะ ได้ไปสองต้นในกระถางเลย นี่ค่ะ อันนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ มงคลทรัพย์ค่ะ อันนี้วาสุกีนะคะ สีออกโทนหวานๆชมพูชมพูนะคะ ต้นละแปดสิบบาทค่ะ วาสุกีจะจัดอยู่ในตับเรือพระที่นั่งนะคะ สาวบางแคนะคะ สาวบางแค อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ สาวบางแคค่ะ เป็นฟอร์มสี่นิ้วนะคะ แดงแต่เด็กค่ะ อันนี้ไตรภพนะคะ ไตรภพต้นละหกสิบบาทนะคะ อันนี้โทนเข้มๆเปิดๆแล้วก็มีจุดขึ้นมานะคะ อันนี้หนุมานเชิญธงนะคะ เชิญธงนี่ตอนเต็มฟอร์มเขาก็จะกัดชมพูมานะคะ บนพื้นใบ ตอนเด็กๆจะเป็นพื้นเขียวแบบนี้ค่ะ เอ้ย พื้นขาวนะคะ ขอบเขียวแล้วก็มีจุดแดงนะคะ นี่ธงสีทองนะคะ กระถางละหกสิบบาทนะคะ ใบผิวสวยด้วยนะคะ อันนี้สุดปรารถนานะคะ จะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะ อันนี้กัดสีแล้วด้วยนะคะ ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ เม็ดขึ้นแล้วนะคะ ชื่อว่าสุดปรารถนาค่ะ อันนี้บอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ ต้นละสามสิบห้าก็จะเป็นพื้นออกน้ำตาลเข้มๆนะคะ ประมาณสีเลือดหมูนะคะ แล้วก็มีเม็ดกระจายทั่วเลยนะคะ บอนเก่าไม่มีชื่อค่ะ อันนี้อยู่ที่สามสิบห้าบาทค่ะ มีจำนวนนะคะ ใส่กอก็สวยค่ะอันนี้ อันนี้ใบหอกนะคะ สวยมาก เป็นไม้เมล็ดนะคะ สีจะออกเพิงๆเนี่ยค่ะ เขาเป็นของเขาเองนะคะ สีแบบเนี้ย ค่ะอันนี้ไม้เลิฟเริ่มมีไม้ผ่าออกแล้วนะคะ จะอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะไม้เลิฟค่ะ นี่ค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะ ไม่มีชื่อ นี่สวยมากเลยเส้นใบชัดนะคะ ทรงใบก็แปลกดีนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นนางสวาหะนะคะ ตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ นางสวาหะเขาก็จะกัดสีมาเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนใบใหญ่ๆนี่นะคะอ๋อตักขุนช้างขุนแผนค่ะเพราะไวนะคะ นี่เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ใบเบ้อเร่อเลย อันนี้ชายชนแบบไม่ป้ายนะคะ เขาก็จะไม่มีป้ายแดงมาเลยนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาสามสิบห้าบาทค่ะ ชายชนไม่ป้ายนะคะ นี่นะคะ อันนี้ชมพูทวีปนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะชมพูทวีปป้ายสวยนะคะอยู่ในตับพุทธประวัติค่ะนอกจากเขาจะป้ายชมพูแล้วนะคะเขาพื้นเขียวๆที่เราเห็นเนี่ยกัดสีชมพูอีกนะคะ กวนอิมนะคะสีขาวค่ะอันนี้ต้นละสี่สิบบาทนะคะสำหรับกวนอิม ไก่มงคลนะคะสีชมพูสวยมากนะคะกัดหน้าแล้วด้วยนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่มงคลค่ะ นี่จะเป็นใบยาวนะคะบวรรัตนโกสินทร์นะคะ นี่อันนี้ไม้น่าสะสมค่ะใบยาวสวยแล้วก็เม็ดเขาจะเป็นขีดๆนะคะขีดแดงๆนี่นะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะบวรรัตนโกสินทร์จะเป็นไม้เก่าน่าเก็บนะคะไม้ชนิดนี้นี่ค่ะ อันนี้อรุณชนะนะคะอรุณชนะเป็นไม้กาบนะคะกัดชมพูละเลือดนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะกับอรุณชนะค่ะนี่จะเป็นม่วงมหาการนะคะสีแจ่มมากนี่น่าจะเหลือประมาณสองต้นนะคะเผื่อใครสนใจม่วงมหาการให้ไปเก้าสิบบาทนะคะเป็นไซส์สี่นิ้วค่ะสีมาแต่เด็กนะคะไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่เคยได้รางวัลยอดเยี่ยมประกวดด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเมืองนครชุมนะคะป้ายสวยๆเลยกัดเม็ดด้วยกัดสีด้วยนะคะอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะเมืองนครชุม นางสวาหานะคะเนี่ยค่ะกัดสีแล้วด้วยนะคะอันนี้ให้ไปหกสิบบาทนะคะต้นโตๆเลยนะคะนางสวาหะค่ะอันนี้จะเป็นฮองเฮานะคะใบอาจจะเปื้อนเปื้อนนิดนึงนะคะบางทีมันเป็นเขาเรียกคราบน้ำนะคะฝุ่นเกาะหน่อยนะคะแต่ถ้าล้างใบก็จะสวยเลยนะคะอันนี้คือฮองเฮาค่ะ นี่นะคะ อันนี้หางหงโบราณนะคะ แล้วก็ถัดไปนี่ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ นี่ค่ะนี้แววมายุรานะคะยิ่งโตก็จะยิ่งกัดชมพูแบบนี้นะคะตอนเด็กพื้นขาวตอนนี้ก็ยังมีแบ่งนะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะแววมายุราเป็นไม้เก่านะคะทรงใบสวยมากนะคะอันนี้ อันนี้จะเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะวิษณุกรรมประสิทธิ์ นี่ ชื่อค่อนข้างยาวเลยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะวิษณุกรรมประสิทธิ์ค่ะถ้าหนูจำไม่ผิดจะเป็นชื่อของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะแต่หนูไม่รู้ว่าเรียกตับอะไรนะคะ นี่ค่ะวิษณุกรรมประสิทธิ์อันนี้ตับเดือนนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะตับเดือนค่ะเดือนพฤศจิกานะคะอันนี้ดาบซามูไรนะคะต้นละแปดสิบบาทนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะเป็นใบไผ่ที่ทรงยาวมากนะคะหมอปริญญานะคะ หมอปริญญาก็ตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งต้นละหนึ่งร้อยนะคะเขาเป็นเขียวป้ายชมพูนะคะแต่พอโตขึ้นก็จะเริ่มมีขาวแทรกเข้ามาได้อีกนะคะหมอปริญญาค่ะ นี่นะคะอันนี้ต้นแม่นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะสามารถโทรติดต่อหนูได้ตลอดเลยนะคะเบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สามค่ะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะเพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้ค่ะก็วันนี้นะคะจะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะฝาก กดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ด้วยนะคะมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยไม้ที่สวนเป็นไม้ทำเองทั้งหมดนะคะสนใจหรือว่าสอบถามการเลี้ยงดูการปลูกก็สามารถอสอบถามเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ใส่ยางพ่อเขานะคะเขาจะมาลดน้ำตอนช่วงหัวค่ำนะคะพอเขาจะมาลดน้ำเติมน้ำนะคะเพราะว่าไม้แม่พันธุ์ที่เห็นนี่จะเป็นไม้นอกตู้นะคะ